สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่งาน meeting นะครับภาคกลางนะครับครั้งที่ 2 ที่สวนเพชรรัตน์บอนไซนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ วันนี้ท่านนายกนะครับมาสาธิตทำแล้วก็ออกแบบบอนไซตะโกหนูต้นนี้นะครับของพ่อกำนันโกะนะครับมาดูแล้วก็มารับฟังเก็บความรู้นะครับจากท่านนายกได้เลยนะครับ นี่ก็ครั้งแรกนะครับก็จับพลิกทรงเลยนะครับ จากไม้ที่เอ็นอยู่ก็จับ ตั้งขึ้นมาให้เห็น ลักษณะคือจะให้ตั้งแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นท่านนายกก็ออกแบบนะครับ แล้วก็พับกิ่งนะครับ แล้วก็เข้าลวดนะครับ ไปชมได้เลยครับ หลังจากคัดกิ่งเสร็จนะครับท่านนายกก็ออกแบบกิ่งก้านนะครับ กิ่งก้านของเขาก็มีค่อนข้างครบแล้วนะครับ แล้วก็ท่านนายกก็ ตัดออกนะครับ จนแบบโล่งโปร่งนะครับ แล้วก็เห็นโครงสร้าง ชัดเจนนะครับกิ่งหน้ากิ่งหลังนะครับ ความลึกความอะไรก็เดี๋ยวมาฟังท่านนายกอธิบายนะครับในคลิปนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่านะครับทำออกมาแล้วถูกใจเจ้าของไม้ครับ คือเจ้าพ่อตะโกหนู แห่งเมืองอยุธยานั่นเองนะครับ แห่งเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ นั่นคือพ่อกำนันโกะนะครับ
ตอนนี้มันถูกต้องมันแล้วเนี่ยที่นายกทำเนี่ยเพราะตอนน่ะสภาพเนี้ย เขาไม่ได้เถียงควัน แบบนี้เอาควัน ได้ฉากมันแต่พอมาปลูกมันนอนเอง
พอปลูกนอนเนี่ยไม้มาเลยขาดความสง่า ต้องขาดตรง
กลายเป็นนอนมากเลย ในสภาพเนี้ยออกรอบเลยนะงานราก
เอาเข้ามาใกล้นิดนึง เข้ามาใกล้มันจะ ไม้ต้นนี้เนี่ยมันสวยด้วยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่มันไม่สง่าเนื่องจากตอนปลูกเนี่ยไม้มันหงายหลัง พอไม้หงายหลังเนี่ยมันเหมือนไม้ที่ไม่แข็งแรงนะครับความสง่ามันก็จะลดลง อีกประการหนึ่ง กิ่งมันใหญ่และยาวด้วยวิธีการแก้ไม้แบบเนี่ยเราต้องพยายามใส่ทรงลู่ลมเข้าไปนะครับ หลายอย่างในต้นเนี่ยมันมีความสวยอยู่ แต่มันต้องสิ่งที่บดบังความงามของลำต้นก็เยอะนะครับ ถ้าเราสร้างไม้หนึ่งต้นเนี่ย ถ้าท่านจะทดระยะให้ได้ ไอ้ความยาวนี่มันสำคัญ พอมาแก้ทรงเนี่ยมันใช้ได้นะครับแต่ถ้าทรงต้นเนี่ยต้องตัดยกใหม่หมดเลย ถ้าเราทำไม้ หลักสำคัญเราต่อเป็นมาแรก เราจะดูความใหญ่ ของลำเขานะ ถ้าลำคันนิ้วผมเนี่ยเอาแค่สองข้อมือพอ นะครับตัดเลยไม่ต้องไปเสียดายนะตัดให้สั้นเพราะตะโกเนี่ยมันแตกแล้วทุกสายพันธุ์ พอเราตัดสั้นแล้วเนี่ย เราเริ่มต่อมามันจะได้ตัวใหญ่ปลายเรียว นะครับ มันจะทำให้ไม้เนี่ยน่าดูยิ่งขึ้น แต่ที่ผมต้องแก้เป็นทรงนี้เนื่องจาก สรีระเนี่ยอันนี้เรียกว่าไม้มันโอบ นะไม้มันโอบหมายความว่า ยอดไปทางเดียวกัน ข้างล่างไปทางเดียวกัน ยอดกับตรงปลายเนี่ยมันโอบตรงกลางเอาไว้ นะครับ ถ้าท่านจะเป็น master ที่ไปสาธิตต่างประเทศเนี่ยท่านจะเจอไม้อย่างนี้เยอะ จะเจอไม้แบบนี้เยอะนะครับคือมาแล้วลกเลย มันลกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ master จะต้อง คิดทุกทรง อย่ายึดติด การแก้ไม้เราต้องแก้ไปตามสรีระเขาไม้ต้นนี้เนี่ยมันสังเกตยอดเอี้ยวสูงมันไปทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นกิ่งหลักทั้งหมด มันต้องไปทางเดียวกันทั้งหมด นะครับอย่าให้ฝืน นะอย่าไปได้คิดทำทรงเรื่องขวานะครับอันนี้จบเหตุเลยเพราะความยาวของลำเขาเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้การทำซ้ายและขวา ไม้ที่สูงเนี่ยนะครับเราต้องพยายาม กระชับ ด้านหลังเนี่ยให้มันสั้น ด้านหน้าให้ยาวนี่คือแก้ไม้ ทำไมต้องยาวเพราะว่าถ้าเกิดท่านทำสั้นๆเนี่ยนะครับ มันจะดูไม่ได้เลยมันจะกลายเหมือนกับ เป็นบั้งๆเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้เมื่อมันมีลีลามาแล้วการดัดกิ่งทุกอย่างต้องมีลีลาโดยเฉพาะไอ้ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเราต้องค่อยลวดดัดแล้วก็พยายามบีบโค้งมันเข้าไป ไม่ได้พยายามไม่พยายามติดนะกิ่งใหญ่นะต้องอาศัยการบีบโค้ง บีบมันเข้ามาเหมือนก้ามปูเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่อยไปดัดปลายออกนิดนึงมันจะช่วยลดทอนความแข็งของกิ่งได้ นะครับ แล้วเราทำไม้ถ้าสังเกตว่าระยะช่องไฟ ต่างๆเนี่ย มันจะมีระยะช่องไฟที่ห่างใกล้เคียงกัน ความหนาแน่นของลายกิ่งก็ใกล้เคียงกัน เรียกว่าน้ำหนักของรายละเอียดกิ่ง บอนไซเนี่ยมันเป็นสิ่งละเอียดอ่อน ท่านต้องตระหนักนะครับ ถ้าท่านทำกิ่งเยอะๆมีใบไม่เป็นไรดูได้ แต่ถ้าถอดใบประกวดไปแล้วเนี่ยปัญหาจะเกิดทันที กิ่งไขว้กิ่งขวาง มันจะขัดแย้งกันทันทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำทรงไหนแล้วแต่ น้ำหนัก พุ่มรายละเอียดใบต้องสม่ำเสมอทั้งต้น นะครับ อาจารย์ปอบอกผมเองว่าอินโดก็เอาตรงไปใช้ นะเพราะว่าอาจารย์ปอเป็นคนสังเกตละเอียด อธิบายนิดหนึ่ง ในฐานะที่
ที่ไหนอะไรกัน จริงๆไม้บ้านเรากับบ้านเขาเนี่ยเขาก็ดูเราเราก็ดูเขาอันนี้จากส่วนตัวผมสังเกตแล้วก็ ท่านนายกเคยบอกเสมอว่า อย่าไปก๊อปเขา ก๊อปหมายความว่าเหมือนส่งนายกเนี่ย เห็นปุ๊บเราก็พยายามจะทำให้เหมือนของ ท่านนายก แต่ว่ามันจะไม่ได้เท่าที่เขาเพราะเขาต้นฉบับเขาคิดว่าอันนี้ทำอย่างนี้ แต่สิ่งที่เราทำก็คือ เราดูแล้วก็เอาบางส่วนไปใช้ ที่เราชอบเนี่ย ชอบวิธีการแก้ชอบวิธีการจัดช่องไฟ อย่างเงี้ยเราก็เอาไปใช้ ก็ไม่ได้แปลกไปถึงเราอาจจะทำแบบสมัยเก่าที่เป็นกิ่งปกติ แบนๆอย่างเงี้ยเราอาจจะยกขึ้นสลับลงอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยน มิติของไม้ไป แต่เนี้ยท่านนายกเขาทำเป็นไล่เป็นขั้นบันไดเป็นช่วงๆสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนต้องอธิบายภาษาอังกฤษ มีคนถามผมว่าแล้วมันจะไปทำพุ่มทำช่อยังไง ถ้าบ้านเราเราเรียกว่าทำก้อนเมฆอ่ะ เดี๋ยวพอถึงอย่างเงี้ย เขาก็จะไปฉีกรายละเอียดสลับก้างปลาก้างปลามันจะได้พุ่มเล็กๆเล็กๆเล็ก ทีนี้ถ้าต่างประเทศอย่าง ลุยเนี่ย เขาค่อนข้างสนิทกับผมเพราะขี้ยาเหมือนกันดูดบุหรี่จนเข้าโรงพยาบาลทีนี้เขาเลิกแล้วผมยัง ก็ เขาก็มาเนี่ยนั่งคุยกันอะไรกันไปล่าสุดเนี่ยเขาเอาของอาจารย์ตอนแบบนี้ที่ตัดทดปกติเขาจะไม่ทดเลยนะนู่น แล้วไม้เขาเนี่ยจะเลื้อยเป็นแบบเหมือนงูว่ายน้ำเลื้อยซ้ายขวาแล้วก็ไปเป็นพุ่มแล้วก็ไปปล่อยไว้แต่วันนี้ล่าสุดไปเขาไม่นะเขาเอาของเราไปใช้ บางส่วนกองของท่านนายกไปตัดทดแล้วก็ไปปรับตามของเขา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาพอฉีกเสร็จมันจะได้พุ่มนะ เหมือนอันนู้นนะฮะอันนู้นของอาจารย์เริ่มต้นมาหลังมาใส่ เป็นงานแบบเดียวกันแต่อันนู้นเปอร์เซ็นต์ไปได้เยอะกว่า 80-90 ก็ จริงๆไม่มีอะไรเยอะฮะก็คือเราดูถ้าทุกคนเนี่ยชอบแบบไหนทำแบบนั้น แล้วสิ่งที่สำคัญผมอยากฝากให้บอนไซบ้านเรา ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่า ทำอะไรเนี่ยอายเขาไม่มีหรอกเขาไม่ทำหรอกในสารระบบแบบนี้ ใช่ไหมโอ้ยลากไม่รอดเล่นไม่ได้ หมดรอไป กูต้องเถียงหนึ่งสองสามนี่ไม่ถือว่าผิดนะเพียงแต่ว่าถ้าเราชอบแบบนั้นตรงต้นเราก็ทำตรงต้นเราชอบแบบไม้ลีลาเราก็ทำลีลาแต่เราไม่ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่า ไปติกันเพราะติกันมันหมดแล้วกำลังใจไม่มี นะแต่ถ้าเราให้กำลังใจสวยมากสวยน้อยไม่เป็นไรทำไปก่อนขอให้ลงมือทำก็ฝากไว้แค่นี้ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณปอนะครับ แล้ว ผมมีข้อเตือนใจอยู่อย่างนึงนะครับ
ไม่ดัง
จะก้าวขึ้นมา อาจารย์เนี่ย master นะครับ เราต้องคิดว่าเราไม่เก่ง อันนี้เป็นหลักสำคัญที่ผมคิดมาตลอดชีวิตนะแม้กระทั่งทำธุรกิจ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่ง วิชาเนี่ยหรือการทำงานค้ามันอยู่ที่การแสวงหาความรู้ของเรา
ไม่
ถ้าผมเชื่อผมเก่งแล้ว
ใช่
อยากพัฒนา
จะเป็นลม
ผมไม่ได้อยู่แค่นั้น ผมไปต่างประเทศไม่ใช่ผมไม่ดูมาผมดูละเอียด ผมจะไปดูข้อดีของต่างประเทศว่าต้นไหนเข้าตาเราวิธีการเขาเป็นอย่างไรนะครับ เราไม่ได้เปรียบเทียบ แต่เพราะเรื่องเราอาจจะมองไม่ทะลุแต่เขาอาจจะมองได้ทะลุกว่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการสาธิตไม้และอย่าสาธิตแล้วก็ดู นะครับอันนี้ต้องเรียนตรงๆเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้บ้านเราพัฒนา เราต้องไม่มองข้าม เรื่องการสาธิตไม้ ท่านทำแล้วต้องนั่งพิจารณาผมเนี่ยเป็นคนที่ทำไม้แล้วตรวจการบ้านทุกต้น ผมเดินดูไม้ทั้งหมดเนี่ยไอ้40 กว่าต้นที่มันก่อนไล่ดู ผมดูทุกวันดูทุกต้น ไอ้นี่มันแข็งนะต้องเก็บตรงนี้หน่อยเก็บแผลเติมสิ่งต่างๆเราต้องเรียนรู้ให้มากๆนะครับไม่ใช่โอเคนี่สำเร็จแล้วจบแล้วหันหลังไม่ดูเลย การพัฒนามันไม่เกิดนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่จะก้าวขึ้นมาเนี่ย รุ่นไหนก้าวขึ้นมาท่านต้องใส่ใจท่านต้องไปดูไม้ที่ท่านทำ แล้วอย่าเข้าข้างตัวเองนะครับ ไอ้เข้าข้างตัวเองเนี่ย มันจะไม่ก้าวไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักเสมอว่าเราต้องพัฒนา เราต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บอนไซผมบอกทุกท่านเลยนะ เรียนรู้ไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยว master ที่ท่านทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาผ้าขาวไปดูนะฮะเพื่อดูว่า มันข้อดีข้อด้อยตรงไหนนะครับอาจจะไปดูต้นที่ เพราะว่าถ้าไม่ดูฉากขาวเราจะดูไม่รู้เรื่อง
พ่อกำนันเป็นไงครับพอใจไหมครับ
พอใจสวยดี
สวยดีใช่ไหมครับ
สวยดี
มันโล่งกว่าเดิมเยอะ
โล่งโล่งก็ที่แรกมากิ่งมันยาวไง
ครับ
แล้วผมไม่ดัดทนไอ้มันข้องอมันสั้นๆไงผมดัดช่วงมันยาวกว่า
อ๋อ
นายก
โอเคครับ
เดี๋ยวผมหาไม้